เคยเจอปัญหานี้กันไหมผมปัญหา System Restore ไม่ได้ หรือว่าเปิดโปรแกรมแล้ว Error หรือว่าขึ้นหน้าตาแบบข้างล่างแบบนี้ หรือว่าบางคนอาจจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ Error เวลาเปิดโปรแกรมหรือว่าถอนการติดตั้งหรือว่าติดตั้งโปรแกรมผมซึ่งปัญหาหลักๆเนี่ยมันคือโปรไฟล์ Windows มันเสียเนาะวันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำวิธีการสร้างโปรไฟล์ Windows ใหม่ ให้ใช้งานได้เหมือนลง Windows ใหม่เลยนะครับผมเดี๋ยวไปชมในคลิปกันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Team Life Channel อีกเช่นเคยนะครับผมช่องให้นำ trick การใช้งานคอมพิวเตอร์ข่าวสารทางด้านไอทีต่างๆ หรือว่าการใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมก่อนไปรับชมคลิปวันนี้นะผมก็ขอฝาก สอง ช่องทางในการรับชมวิดีโอนะครับก็คือทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook นะครับผมถ้าเพื่อนๆสะดวกแบบไหนก็สามารถไปรับชมกันได้นะครับมาเราพูดถึงคลิปวันนี้ก็ผมคลิปวันนี้ก็เป็นคลิปการใช้งาน Windows เนาะอย่างที่ผมบอกต้นคลิปไปนะผมว่าวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสร้างโปรไฟล์ Windows ใหม่ บางทีเนี่ยโปรไฟล์ที่เราใช้งานมานาน หรือว่าโปรไฟล์ที่ล็อกล็อกอินเข้าเครื่องปัจจุบันทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยบางทีมันอาจจะโดนไวรัสหรือว่าโปรไฟล์มัน error ทำให้ไม่ทำให้ไม่สามารถติดตั้งโปรแกรมได้ทำให้ไม่สามารถเปิดโปรแกรมได้บางทีเปิดโปรแกรมขึ้นมามัน error บางทีกำลังบางทีกดติดตั้งโปรแกรมเนี่ยมันขึ้น error สีแดงขึ้นมาว่าติดตั้งโปรแกรมไม่ได้ บางทีลบไฟล์อะไรไม่ได้ บางทีกด start เมนูไม่ได้นะผมซึ่งบางคนเนาะไปถามคำแนะนำมาว่าทำไมมันเป็นแบบนี้ บางคนอาจจะแนะนำว่า Windows มันเสียต้องลง Windows ใหม่อย่างเดียว อันนั้นมันอาจจะเสียเวลานะผมวันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำอีกวิธีหนึ่งในการลองนะครับว่าสรุปว่า Windows มันเสียหรือเปล่านะครับผมวันนี้ก็เลยจะมาแนะนำวิธีการสร้างโปรไฟล์ใหม่เนาะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมอ่ะโอเค ตอนนี้เราก็อยู่หน้าเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมจะลองกับเครื่องผมเลยแล้วกันนะครับผมในการสร้างโปรไฟล์ใหม่เนาะซึ่งการสร้างโปรไฟล์ใหม่เนี่ยผมต้องบอกก่อนนะว่าข้อมูลในไดรฟ์ D เนี่ยจะไม่หายไปเนาะแต่ว่ามันจะมีข้อมูลที่เป็นพวกหน้าเดสก์ท็อปอย่างเงี้ยมันอาจจะหายไปนะผมแล้วก็ข้อมูลเวลาเราเล่นเกมเนี่ยเราเล่นเกมไปถึงด่านไหนแล้วเนี่ยมันอาจจะหายไปเนาะแต่ว่ามันก็คุ้มนะผมถ้าเราสร้างโปรไฟล์ใหม่แล้วคอมพิวเตอร์เราใช้งานได้ตามปกตินะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการสร้างโปรไฟล์ใหม่กันเลยเนาะอันดับแรกครับอันดับแรกก็คือเปิด This พี ซี ขึ้นมาก่อนเนาะ This พี ซี ขึ้นมาก่อนแล้วก็คลิกขวานะผมคลิกขวาที่ This พี ซี ตรงนี้เนาะอ่าผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะผมก็คือตัวสร้างการสร้างโปรไฟล์ใหม่เนี่ยต้องเป็น Windows สิบ Pro เท่านั้นเนาะถึงจะสร้างโปรไฟล์ใหม่ได้แต่ว่าถ้าเป็น Windows สิบ Home หรือว่าอะไรเนี่ยมันจะมีวิธีสร้างโปรไฟล์อีกวิธีหนึ่งนะครับผมสร้างได้เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นอีกวิธีหนึ่งในการสร้างโปรไฟล์อันนี้เป็นวิธีของ Windows สิบ Pro นะในการสร้างโปรไฟล์แบบง่ายเลยคลิกขวาแล้วก็เลือก Manage ครับขึ้นเลือก Manage แบบนี้เนาะก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้เรามาที่ตรงนี้ครับผม Local User Group อ่า Local User Group อ่าคลิกแตกมันออกมามันจะมีคำว่า User อยู่อ่ามันจะมีโปรไฟล์ต่างๆขึ้นมากมายเลยนะผมถามว่าตอนนี้เราใช้โปรไฟล์อะไรอยู่นะครับผมโปรไฟล์เนาะผมจะพิมพ์คำว่า ซี เอ็ม ดี เพื่อเช็คนะว่าตอนนี้โปรไฟล์เราเป็นอะไรอยู่ พิมพ์ ซี เอ็ม ดี แล้วปุ๊บ กด enter ไป จะขึ้นอันนี้นะครับผมก็ขึ้นว่าตอนนี้เราใช้โปรไฟล์อยู่ ซึ่งตอนนี้ผมใช้โปรไฟล์ที่ชื่อทีมอยู่ โปรไฟล์ที่ชื่อทีมเนาะ โปรไฟล์ที่ชื่อทีม กดปิดไปเราจะเห็นว่ามีโปรไฟล์ที่ชื่อทีมอยู่ ถ้าสมมุติเราอยากสร้างโปรไฟล์ใหม่ทำยังไง เรามาคลิกขวาแล้วผม คลิกขวาแล้วก็ new user ครับผม ตั้ง user ว่าอะไร สมมติผมตั้งเป็นแอดมินแล้วกัน แอดมิน แอดมิน แล้วก็ อันนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะไม่จำเป็น แล้วก็ password เนี่ยให้เราตั้งเป็นอะไร สมมติ ผมตั้งเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เลขหนึ่ง แปดตัวเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตรงนี้เขาจะให้ติ๊กถูกว่า กรณีที่ล็อกอินครั้งแรกเนี่ยให้เปลี่ยน password เลยไหม อันนี้ผมไม่ให้เปลี่ยนนะ ก็คือผมติ๊กถูกออกนะครับผม แล้วก็กด create ไป create ไปปุ๊บกดปิดไปครับผม ก็จะได้โปรไฟล์ที่ชื่อแอดมินออกมา ถามว่าได้โปรไฟล์ที่ชื่อแอดมินออกมาปุ๊บ เราจะไปทำยังไงต่อนะครับผม เราจะไปทำยังไงต่อเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะ restart เครื่องครั้งหนึ่งเนาะ restart เครื่องครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมจะใช้ GoPro ถ่ายนะผมว่าหลังจาก restart เครื่องแล้วเนี่ยมันจะให้กรอกโปรไฟล์ใหม่ยังไงนะผม ซึ่งผมจะอัดหน้าจอไม่ได้นะเพราะว่า เวลา restart เนี่ยมันมันจะอัดหน้าจอไม่ได้ต้องใช้ GoPro ถ่ายนะผมเดี๋ยวเราจะไป restart กันเลยครับ อ่ะตอนนี้ทุกคนเห็นหน้าจอนะผมทุกคนเห็นหน้าจอเนาะสังเกตว่าโปรไฟล์ของผมเนี่ยอันนี้จะเป็นทีมเนาะอันนี้โปรไฟล์ในการใช้งานหลักเลย แล้วก็มันจะมีตรงนี้ครับผมเนี่ยโฟกัสที่มุมซ้ายด้านล่างเนาะจะมีโปรไฟล์ที่ชื่อแอดมินตรงนี้โผล่ขึ้นมา ที่ผมสร้างเมื่อกี้เนาะโปรไฟล์ที่ชื่อแอดมินพอกดที่แอดมินปุ๊บเขาก็จะให้ใส่รหัสผ่านนะผมที่ผมใส่เมื่อกี้เนาะผมก็จะพิมพ์เลขหนึ่ง แปดตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด กด enter ปึ้ง อ่ารอสักพักนึงครับผมอ่ะนี่จะเป็นการสร้างโปรไฟล์ใหม่เนาะสังเกตว่ามันจะคล้ายๆกับการลง Windows ใหม่เลย แต่ว่าการสร้างโปรไฟล์เนี่ยใหม่เนี่ยมันจะเป็นเหมือนการ clean ทุกอย่างเคลียร์ข้อมูลทุกอย่าง เวลาโปรไฟล์นั้นเนี่ยมีการติดตั้งโปรแกรมแล้ว error ถอนโปรแกรมแล้ว error กดเปิด Windows ไม่ได้กดอะไรไม่ได้เนี่ยใช้วิธีนี้ได้เลยนะครับผมในการสร้างโปรไฟล์ใหม่ กด Accept ไป มันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เห็นไหมโปรแกรมทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมครับผมโปรแกรมทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมเนาะเนี่ยมีโปรแกรมทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมแค่หน้าตาโปรไฟล์จะเปลี่ยนไป หน้าตาโปรไฟล์จะเปลี่ยนไปผมจะลองพิมพ์ ซี เอ็ม ดี อยู่ ซี เอ็ม ดี ปึ้งกดเข้าไป สังเกตว่า user ตรงนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว เป็นแอดมินเป็นที่เรียบร้อยแล้วผม user ตรงนี้ มันก็จะมี user เนี้ยก็จะมีหนึ่ง หนึ่งเครื่องตรงนี้ก็จะมีสอง user นะผมเราจะไปดูว่ามีสอง user จริงไหมเนาะคลิกขวา แล้วก็ manage เหมือนเดิมครับ ไปที่ user นะครับ ก็จะมี user admin แล้วก็ user team นะครับที่ใช้งานอยู่บนเครื่องเดียวกันนะครับผมแค่นี้เราก็จะได้โปรไฟล์ใหม่ที่สามารถลง Windows ได้ลงโปรแกรมได้อะไรต่างๆเนี่ยข้อมูลได้ดีก็อยู่ปกติเนาะ ข้อมูลได้ดีก็อยู่ปกติเนี่ยเห็นไหมได้ดียังมีข้อมูลอยู่ปกติเลย แล้วก็ได้ C สมมติถ้าใครมี ไฟล์โฟลเดอร์ที่อยู่หน้าเดสก์ท็อปของตัวโปรไฟล์ที่ชื่อทีมเนาะอย่างของผมเนี่ยโปรไฟล์เก่าชื่อทีมผมอยากไปเอาข้อมูลที่หน้าเดสก์ท็อปผมก็เข้าไปที่ไดซีเนาะ แล้วก็จะมีคำว่า user อยู่ user ตรงนี้เห็นไหม user กดเข้าไป สังเกตว่าจะมีโปรไฟล์ที่ชื่อทีมอยู่เนี่ยจะเป็นโปรไฟล์ทั้งหมดที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของเราเนาะซึ่งโปรไฟล์หลักเราเนี่ยจะเป็นแอดมิน สังเกตว่าสมมติผมคลิกเข้าไปแอดมินครับผม แล้วเข้าไปที่หน้าเดสก์ท็อป สังเกตว่าจะไม่มีอะไรเลยสมมติผมสร้างไฟล์ที่ชื่อ เป็นไฟล์ text แล้วกันขึ้นไว้สักไฟล์หนึ่งนะเห็นไหม text มาเรียบร้อยแล้วผมตั้งชื่อเป็นเลขหนึ่ง ผมตั้งชื่อว่าเป็นเลขหนึ่งนะครับผม เลขหนึ่ง ตึงเห็นไหมโปรไฟล์ตรงนี้ในเดสก์ท็อปของแอดมินเนี่ยก็จะมีไฟล์ตรงนี้โผล่ขึ้นมาเป็นเลขหนึ่งนะครับผมสมมติถ้าเราลบออก ปึ้งมันก็จะถูกลบออกนะครับผมสมมติเรามี ไฟล์ เรามีไฟล์ที่อยู่หน้าเดสก์ท็อปของโปรไฟล์ที่ชื่อทีมนะครับผมเราก็คลิกเข้าไปที่ของทีมเนาะแล้วกด continue เข้าไปในที่นี้มันจะให้ใส่รหัสผ่านของโปรไฟล์ทีมเราก็ใส่ไปเนาะของผมจะเป็น PIN นะผมผมลองใส่ PIN ดูก่อนว่าได้ไหม อันนี้ไม่ได้เนาะผมจะลองใส่ password ที่ผมตั้งก่อนตั้ง PIN แล้วกัน กดเข้าไปอ่ะเข้าไปได้นะผม เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งมันก็จะเข้าไปที่โปรไฟล์ที่ชื่อทีมเนาะเราก็ไปก๊อปข้อมูลที่อยู่หน้าเดสก์ท็อปของโปรไฟล์ที่ชื่อทีมออกมา เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งครับ ตอนนี้เราเข้ามาโปรไฟล์ที่ชื่อทีมละโปรไฟล์เก่าของผมนั่นเองเราเข้าไปที่หน้าเดสก์ท็อปครับผม สังเกตว่าหน้าเดสก์ท็อปของโปรไฟล์ทีมเนี่ยจะมีโปรแกรมเยอะเลยเห็นไหม เราสามารถก๊อปอย่างพวกโปรแกรมเนี่ยไม่จำเป็นต้องก๊อปนะก๊อปเฉพาะไฟล์ที่เราใช้งานจริงๆนะผมที่เราใช้งานจริงๆหรือว่าก่อนก่อนจะสร้างโปรไฟล์ใหม่เนี่ยอาจจะก๊อปไฟล์ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยไปไว้ในไดรฟ์ D ก่อนค่อยมาสร้างโปรไฟล์ใหม่เนาะตอนนี้เราจะกลับไปที่โปรไฟล์ทีมเนาะผม sign out ออกไป หรือว่า restart ก็ได้แต่ว่าผมจะ sign out แล้วกัน ผมจะ sign out ออกไป แล้วผมจะเข้าโปรไฟล์ทีมเหมือนเดิม พิมพ์รหัสผ่านเข้าไปนะผมผมจะเข้าโปรไฟล์หลักของผมเนาะ ในที่นี้เราอยากลบโปรไฟล์ที่ชื่อแอดมินออกที่ชื่อแอดมินออกนะครับผม ผมจะลบโปรไฟล์ที่ชื่อแอดมินออก ผมจะมาพิมพ์ในช่องค้นหาตรงนี้ ว่า view view เนี่ยครับผม คำนี้เนาะ view advanced system setting นะผม view advanced system setting กดเข้าไป แล้วก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาตรง user profile นี่ครับผม ตรง user profile เนาะเข้าไปที่ setting ครับผมอ่ามันก็จะขึ้นโปรไฟล์ต่างๆ ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของเราเนาะเนี่ยอย่างโปรไฟล์ทีมเนี่ยมีการใช้งานไปแล้ว สองจุดแปด จิกนะครับผม สมมติเราล็อกอินด้วยตอนนี้ในขณะนี้นะสมมติเราในขณะนี้เรามีเราเป็นโปรไฟล์ใหม่ เราอยากลบโปรไฟล์เก่าที่ชื่ออะไรก็แล้วแต่ของเพื่อนเนาะเราก็มาคลิกที่โปรไฟล์เก่าแล้วก็กด delete ไป แล้วกด yes ไป ข้อมูลต่างๆเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าเมกเมื่อกี้เราก็จะได้โปรไฟล์คืนนะครับผมเราก็จะได้พื้นที่คืนเนาะเนี่ยเราก็จะใช้โปรไฟล์หลักเลยตอนนี้ เราก็สามารถใช้งานโปรแกรมอะไรต่างๆได้นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูว่าโปรไฟล์แอดมินหายหรือเปล่านะครับผม คลิกขวาที่ ที่ พี ซี แล้วก็เลือก Manage มาที่ User ครับผม สังเกตว่าตัวโปรไฟล์แอดมินตรงนี้จะไม่หายไปเนาะแต่ว่า มันสามารถไปล็อกอินได้ใหม่เนาะแต่ว่าถ้าอยากให้ตรงนี้มันหายไปเนี่ยก็สามารถกดคลิกขวาแล้วลบได้เลย delete ปึ๊บ แล้วก็กด yes ไป ก็จะลบโปรไฟล์แอดมินตรงนี้ออกนะครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีการสร้างโปรไฟล์ของคอมพิวเตอร์เนาะในการใช้งานเหมือนลง Windows ใหม่เลย เพื่อนๆก็ลองนำไปสร้างแล้วก็ลองไป test ดูนะว่ามันจะใช้งานได้จริงๆไหม ลองเปรียบเทียบดูว่าโปรไฟล์ใหม่กับโปรไฟล์เก่าเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง บางทีอาจจะลองลงโปรแกรมนี้โปรไฟล์เก่า แล้วพอมันลงไม่ได้ปุ๊บอาจจะมาลองสร้างโปรไฟล์ใหม่ แล้วก็ลองติดตั้งโปรแกรมนี้อีกทีดูว่าถ้ามันติดตั้งได้แสดงว่าโปรไฟล์เก่าเราเสีย เราก็มาใช้โปรไฟล์นี้แทนในการใช้งานนะครับผม ก็ไปลบโปรไฟล์เก่าทิ้งนะผมเราก็จะได้พื้นที่คืนเข้ามา อันนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากกันในวันนี้เนาะหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับผมใครอยากให้ทำคลิปอะไรหรือว่าอยากสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ